ถ้าหากว่ามีอะไรก็อย่ากังวลนะอย่ากังวลไปก่อนบางทีคนเราก็อาจจะมีความกังวลเวลาที่มีอะไรกับแฟนเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นทำให้สบายและที่สำคัญเนี่ยตัวของแฟนฝ่ายหญิงเองเนี่ยก็ต้องเข้าใจด้วยไหมคุณหมอเพราะบางคนแบบผู้หญิงอาจจะแบบบ่นมาหรืออะไรมามันก็ทำให้ขาดความมั่นใจได้เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นคู่กันต้องเข้าใจกันไหมค่ะ
อืม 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 อ่าถูกใช่ ใช่บางทีอาจจะเคยโดนบ่นโดนอะไรมาสักอย่างหนึ่งใช่ไหมเหมือนแบบเอ้ยบ่นว่าเอ้ยทำไมเธอทำไม่ดีทำไมอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหมบ่นในทางแบบไม่ดีอะทาง negative อะเออหรือว่าทำไมเธอแบบเล็กจังทำไมเธอทำเร็วอะไรอย่างเงี้ยบางทีถ้าเกิดว่ามีการบ่นขึ้นมามันจะทำให้แบบอีกฝ่ายหนึ่งอะขาดความมั่นใจไปเลยเออเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เออไม่ควรจะบูลลี่กันหรือว่าแบบ
<chuckles> ค่ะ เออค่ะๆอืม ค่ะๆ อืม
blame กันเนาะในเรื่องของเซ็กเพราะว่ามันจะทำให้ยิ่งแบบแย่ไปเลยคือถ้านั้นก็คุยกันดีๆอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะเออเปิดใจคุยกันดีแต่ว่าไม่บูลลี่กันนะ
<chuckles> ค่ะ
หัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร